สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ผ่าดวงเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกม้ามืดมาแน่ นายวันชัยสอนสิริให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมงานช่องแปด ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไล่ช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสองช่วงคือช่วงต้นปีถึงกลางปีและกลางปีถึงปลายปี โดยครึ่งปีแรกดวงเมืองจะอยู่ในอิทธิพลของดวงดาวคือราหูและมฤตยูทับดวงเมือง และยังมีดาวพฤหัสเป็นอริกับดวงเมือง ซึ่งมีผลทำให้บ้านเมืองนั้นอยู่ในภาวะขัดแย้ง บ้านเมืองยังไม่เข้าที่เข้าทาง ผู้มีอำนาจยังแข่งแย่งอำนาจเป็นศัตรู ประเด็นการเลือกตั้ง สรุปแล้วคนไทยจะได้เลือกตั้งในปี สองห้าหกหก หรือไม่ นายวันชัยระบุว่า อำนาจเก่ากำลังจะหมดไป ไม่น่าจะเกินเดือนมกราคม น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของผู้มีอำนาจ ซึ่งอาจจะเป็นไปในทางยุบสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้ง หรืออีกทางหนึ่งคือพรรคร่วมรัฐบาล อาจจะแสดงตนถอนตัวกลายเป็นปรากฏการณ์ช่วงโค้งสุดท้าย ซึ่งการสัมภาษณ์พิเศษนี้เกิดขึ้นก่อนการจะเคลื่อนไหวสำคัญสำคัญทั้งส่วนของพรรคภูมิใจไทย และเรื่องของสองบิ๊กพี่น้องแยกกันเดินคนละพรรค คำทำนายที่น่าสนใจก็คือ นายวันชัยระบุว่าช่วงหลังพฤษภาคมมีคำทำนายว่าจะเป็นช่วงหลังเลือกตั้ง จะมีดวงดาวดีๆเข้ามาประทับดวงเมือง ทั้งดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวจันทร์ ซึ่งทำให้บ้านเมืองนั้นเริ่มมีคนดีเข้ามาแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ซึ่งบอกเป็นนัยยะว่าประเทศไทยอาจจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ แถมมาแบบม้ามืดซะด้วย คนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ คนรักคนชอบ เป็นที่ยอมรับทั้งในและนอกสภา น่าจับตาตรงที่ประเด็นที่นายวันชัยนั้นระบุว่า นายกรัฐมนตรีคนนี้จะเป็นคนที่เข้ามานี้ จะทำให้เกิดความลงตัวทางการเมือง ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก น่าจับตาตรงที่การทำนายของนายวันชัยบอกว่า ว่าที่นายกคนใหม่เป็นนักการเมืองที่ไม่ใช่คนเก่าที่เคยมีอำนาจ แต่เป็นคนหน้าใหม่ที่เก๋าประสบการณ์ทางการเมือง นายกคนต่อไปคือใคร ดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหมอลักษณ์ ผลฟันธงลักษณ์เลขานิเทศเผยคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังดาวพฤหัสย้าย สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอบคำถามนายกคนต่อไปคือใคร เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในช่วงหลังสงกรานต์ สองห้าหกหก จะเป็นอย่างไร กับคำถามที่ว่านายกคนต่อไปคือใคร โดยหมอลักษณ์เลขานิเทศได้เผยคำทำนายดวงเมืองปี สองห้าหกหก หลังดาวพฤหัสย้าย สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอบคำถามนายกคนต่อไปคือใครในรายการสามแซ่บ มีการเปลี่ยนนายกใหม่ นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุน ไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลในขณะนี้ ดาวย้ายในครั้งนี้ดี ใครเป็นนายกก็ดี ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ การกินการใช้ การลงทุนดี เปิดดวงประเทศ เปิดดวงเมือง ต้องเลิกป่วยใจ คิดหาธรรม อย่าหมดแรง อ่อนกำลัง อย่าจมกับสิ่งเดิมๆ วันที่ดาวพฤหัสย้าย สามารถไปไหว้พิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์ เช่น วัดไตรมิตร วัดไก่เตี้ย วัดเจ้าอาม ไหว้พระปางสมาธิ วัดพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ดวงชะตาโลกเปิดแล้ว เรื่องของภัยพิบัติ ความแปรปรวน เรื่องของอากาศมีแน่นอน เพราะราหูทับชะตา คืบหน้า หมอปลายพรายกระซิบ เปิดดวงล่าสุดพิธาถึงฝั่งฝันเป็นนายกหรือไม่ ดวงการเมืองล่าสุดโดยหมอปลายพรายกระซิบ ได้ทำนายผ่านรายการคนดังนั่งเคลียร์สุดท้ายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะฝ่าฟันจนได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า และลุงป้อมแอบไปดิวทักษิณจริงหรือไม่ ตกลงคุณพิธาจะเป็นนายกจะรอดไหมคะ หมอปลายตอบว่าห่วงค่ะ ว่าจะไม่ต้องใช้คำนี้เลย เพราะว่าเรื่องของคุณพิธาน่ะพูดตรงๆ น่าจะเป็นชนวนของทุกอย่าง คำถามถัดมาดวงของคุณพิธา คนชอบขนาดนี้ยังไม่ได้เป็นอีกหรือ หมอปลายตอบว่าจริงๆน่ะเคสของคุณพิธาไม่น่าใช้คำว่าดวง น่าจะเป็นเคสของคำว่า อยู่ในกฎหมู่ค่ะ มันไม่ปกติ ไม่เหมือนกับพื้นดวงค่ะ และอื่นๆ เพราะฉะนั้นดวงของคุณพิธาได้รับเป็นนายกนะคะ เพราะอยู่ต่างประเทศ ทุกคนก็บอกว่าดีใจกับคุณด้วยนะ ที่ได้นายกใหม่ที่เป็นวัยรุ่น เป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งจริงๆประเทศเราก็ยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ คำถามถัดมา คุณเศรษฐายังพอมีวี่แววมากกว่าคุณพิธาเหรอ หมอปลายตอบว่ายังคงมีวี่แววมากกว่าค่ะ ดวงคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งเป็นอย่างไรบ้างคะ หมอปลายตอบว่า ดวงคุณอุ๊งอิ๊งเหมือนถอยหลังค่ะ เหมือนตั้งใจถอย ใจจะสลัดบางอย่างออกไป จริงน่ะ ดวงมีสองทางแยก เปิดล่าสุดคือคุณอุ๊งอิ๊งน่ะ ถอยหลัง ถามท่านยมให้ทีค่ะ มันจะเป็นชนวนความแตกแยกของบ้านเราไหมคะ เก้าอี้อันนี้น่ะ หมอปลายตอบว่ามันก็แตกแล้ว ผลออกมาก็แตกค่ะ คำถามสำคัญ หมอปลายว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี หมอปลายตอบว่า ปิดปากคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ เราแอบปลอดภัยก่อนดีกว่าค่ะ หรือถ้ามาก็คือมันจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง คนพอรับได้ แต่มันก็มีคนที่จำนวนมากที่จะออกมาสู้ใช่ค่ะ อย่างไรก็ไม่คุ้ม ก็อยากให้ทุกอย่างทำให้ถูกต้องตามระบบมากกว่า เพราะว่าถ้าประท้วงทีนึงน่ะ เศรษฐกิจก็พังต่างชาติก็ไม่เข้า เพราะรายได้ของเรานั้นมันมาจากการท่องเที่ยวเป็นหลักไม่คุ้ม หน้าปรุก็ไม่ได้ หน้าขาวก็อด หน้าใหม่จะมาแทนหรือ หน้าแปลกด้วยค่ะ เมื่อก่อนน่ะเคยดูคนนี้ไม่เคยขึ้น แต่รอบนี้น่ะขึ้นมาแปลกๆ เหมือนอยู่แป๊บหนึ่งน่ะ อะไรแบบนี้ค่ะ แต่มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก่อนหน้า อาจจะมีใครถูกตั้งขึ้นมาและโดนเปลี่ยน คำถามสำคัญ เราจะเลี่ยงรัฐประหารได้ไหมคะ หมอปลายตอบว่า ยากค่ะ ย้อนคำทำนายระเบิดใต้น้ำ ถือเป็นอีกหนึ่งหมอดูที่ขึ้นชื่อว่าแม่นเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย สำหรับหมอปลายพรายกระซิบ ล่าสุดหลังศึกจากภิกษุณี ก็บินตรงมาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์สถานีโทรทัศน์ช่องแปดทันที พร้อมกับย้อนคำทำนายว่าระเบิดใต้น้ำนั้น ใช่เรื่องของเรือไททันหรือไม่ พร้อมกับคำทำนายดวงการเมือง ครั้งที่แล้วหมอปลายเคยทำนายว่า เป็นระเบิดที่มาจากบนบก ลงไปใต้น้ำ รู้เรื่องเรือไททันระเบิดไหมคะ หมอปลายตอบว่าเพิ่งได้ข่าว แต่ไม่ได้รู้อะไรละเอียดขนาดนั้น ที่ศรีลังกาไม่รู้เรื่อง ติด ไวไฟ แต่ ไวไฟ น่ะใช้ไม่ได้ค่ะ อันนี้น่ะ ที่ท่านทำนายไว้ไหม หรือแค่จิ๋วๆ อันนี้แค่น่าจะจิ๋วๆไปหน่อยวงเล็บหัวเราะ เป็นแค่น้ำจิ้มเหรอคะ หมอปลายตอบว่าใช่ค่ะ ระเบิดที่ท่านพูดคราวก่อนน่ะ มันคือภูเขาไฟใต้น้ำหรืออะไรคะ หมอปลายตอบว่าใกล้เคียงกับภูเขาไฟระเบิดค่ะ แล้วน่าจะมาจากรอยแยกเป็นหลัก คำถามถัดมา ครึ่งปีหลังจะมีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นอีกไหมคะ หมอปลายตอบว่า มีค่ะ สถานการณ์ระดับโลก ก็จะมีเขื่อนหรือน้ำ มีรอยปริ รอยแตกอะไรแบบนี้ค่ะ ครึ่งปีหลังประเทศไทยจะมีโอกาส สงบศึกจริงจังไหม หมอปลายตอบว่า ยากค่ะ เพราะอะไร มันมีอะไรมาขัดขวางความสงบ มีค่ะ หลักๆปีนี้ น่าจะลงถนนเป็นเรื่อง โหราศาสตร์ฟันธง คนที่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ในสถานการณ์นี้คือ คำทำนายสินแสภานุวัฒน์ พันวิชาติกุล กล่าวว่าวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา เวลาหย่อนบัตรคือ แปดนาฬิกา ซึ่งวันเลือกตั้งเป็นวันวอกชนกับดวงเมือง สิ่งที่ตามมาก็คือมีเรื่องยุ่งวุ่นวาย เพราะดวงเมืองไทย คือปีขาน ขณะที่นายพิธาก็เกิดปีวอก ซึ่งชงกับดวงเมือง อายุอยู่ในเคราะห์คือ สี่สิบสาม ปี ย่าง สี่สิบสี่ ปี ส่วนนางสาวแพทองธารชินวัตร เกิดปีขานเป็นคู่กัด คู่ชงกับปีวอก ตนในฐานะนักพยากรณ์ฟันธงว่าคู่นี้ร่วมกันไม่ได้ และหากนายพิธาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี คนเมืองนอก คนแดนไกล มองว่าจะเป็นคู่แข่งกับลูกสาว เขาจะไม่ให้เกิดขึ้นแน่นอน จึงไม่ง่ายที่นายพิธาจะผ่านด่านเหล่านี้ไปให้ได้ และหากนายพิธาดูแลบ้านเมือง จะวุ่นวายอย่างแน่นอน แม้ว่าปีนี้จะเป็นปีกระต่ายที่เป็นปีแห่งการประนีประนอม เลขสองปีข้างหน้า ช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม จะไม่ใช่เดือนที่ดีของปีวอก แต่เป็นเดือนที่ดีกับปีมะเมีย และปีมะแม หลายอย่างจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ให้ระวังในเดือนสิงหาคมถึงกันยายน เพราะชงกับดวงเมือง จะเกิดเรื่องวุ่นวายหนัก ตนจึงห่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างหนักของบ้านเมือง อย่างไรก็ตาม ขณะนี้บ้านเมืองเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ไม่เหมาะที่จะพูดบางเรื่อง ส่วนราชวงศ์ยังอยู่อีกยาวนาน ไม่ต้องห่วง ใครคิดไม่ดีกับราชวงศ์จะแพ้ภัยตัวเอง และตนนั้นยังมั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์จะดูแลบ้านเมืองไปอีกสักระยะหนึ่ง เพื่อให้บ้านเมืองปกติสุข ส่วนเดือนนี้ม้าศึกอย่างคึกคะนอง แต่เดือนหน้ากรรมสนองกรรมในสิ่งที่ตัวเองทำไว้